สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเข้าสู่บทเรียนของวิชาการงานอาชีพในหน่วยที่ 5 นะคะ ในเรื่องของการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุในท้องถิ่นนะคะ จากที่เราได้ศึกษากันในเรื่องของงานประดิษฐ์กันมาพอสมควรแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องแรกเลยสัปดาห์แรกที่เราได้เรียนกัน ก็จะเป็นในเรื่องของหลักการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องที่ 2 ที่เราได้เรียนกันก็คือ เรื่องประเภทของงานประดิษฐ์นะคะ แล้วก็อาทิตย์ก่อนครูนาทีมาสอนแทนครูเนาะก็ครูได้ฝากครูนาทีสอนในเรื่องของการวางแผนงานประดิษฐ์ไปให้กับนักเรียนนะคะ หวังว่านักเรียนจะยังไม่ลืมเนื้อหากันนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เรียนเรื่องก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าวันนี้ไม่ได้เข้าเรียนเนี่ยก็สามารถมาเรียนย้อนหลังกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุในท้องถิ่นนะคะ จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยเนื้อหาไม่ได้อัดแน่นนะคะ จะเรียกว่ามาเพิ่มเติมความรู้ให้มากกว่าเนาะที่ครูอยากจะเสริมให้กับเรา วันนี้นะคะก็เนื้อหาในสไลด์เนี่ยอยากให้เราตั้งใจเรียนกันเนาะเพราะว่าเป็นการทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนกันมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ หัวข้อแรกนะคะก็คือ ข้อควรคำนึงในการทำงานประดิษฐ์นะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยที่ควรคำนึงนะคะก็คือ เลือกใช้วัสดุหรือเศษวัสดุที่หาได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือหาได้ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็บ้านของเราบริเวณบ้านของเราหรือว่าตามชุมชนของเรานะคะ วัสดุที่หาได้ง่ายนะมีอยู่รอบตัวเราเลยนะคะ นักเรียนสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นผลงานได้เลยนะคะ ต่อมา 2 นะคะ ควรคำนึงถึงความประหยัดนะคะ 3. เลือกประดิษฐ์สิ่งที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง 4. เลือกใช้อุปกรณ์และเครื่องมือให้เหมาะสมกับงานประดิษฐ์ของเราด้วยนะคะ สุดท้ายข้อ 5 ใช้อุปกรณ์และเครื่องมือด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่างที่วัยเราเนี่ยก็คือครูพอจะรู้ว่าเราเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว สามารถหยิบจับใช้อุปกรณ์เครื่องมือได้ด้วยตัวเองแล้ว แต่เครื่องมือบางชนิดเนี่ยก็คือมีความยากในการใช้งานนะคะ ก็อาจจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสี่ยงอันตรายเนาะก็เราควรที่จะอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่ผู้ปกครองหรือว่าผู้ที่ชำนาญในเครื่องมือนั้นนะคะ ต่อมานะคะที่ครูอยากจะยกตัวอย่างวัสดุท้องถิ่นที่นิยมนำมาประดิษฐ์นะคะครูยกตัวอย่างมา4อย่าง แต่จริงๆคือวัสดุในท้องถิ่นคือเรามีมากมายเลยนักเรียนสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมกันได้นะคะ แต่วันนี้ครูยกตัวอย่างที่นิยมจริงๆมา4อย่างแล้วคิดว่าเราน่าจะคุ้นๆกันอยู่บ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะนี่ ขวดน้ำพลาสติกนั่นเองนะคะ อันนี้คือเจอได้ทุกที่นะคะ ในโรงเรียนบ้านของเราหรือว่าตามชุมชน เจอเลยเกลื่อนเลยนะคะ ขวดน้ำพลาสติกนะคะ ต่อมา ไผ่นะคะไผ่อันเนี้ยก็คือ เขาจะอยู่ตามบริเวณบ้านบางคนเนาะหรือว่าอยู่ตามในชุมชนของเราระหว่างทางอะไรอย่างงี้เนาะ เราก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ก้าน ลำต้นของไผ่นั่นแหละนำมาประดิษฐ์นะคะ3อย่างต่อมาก็คือกระดาษนะคะอันนี้คือแบบ มีกันเยอะเลยนะคะใช้ด้านอีกด้านไปแล้วเนี่ยอีกด้านยังไม่ได้ใช้เนี่ยสามารถนำมาประดิษฐ์ได้เลยนะคะ 4มะพร้าวนะคะส่วนใหญ่มะพร้าวเนี่ยจะใช้ส่วนที่เป็นกะลามาประดิษฐ์นะคะแล้วก็ส่วนของใบของใบมะพร้าวเนาะส่วนเนื้อของมะพร้าวเนี่ยนักเรียนเขาก็จะเอาเนื้อมาทำขนมหรือว่าทำอาหารหรือว่าคั้นเป็นน้ำกะทิแล้วก็ไปทำขนมทำอาหารแปรรูปได้ต่อเนาะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เอามาใช้แบบในงานประดิษฐ์หรือว่าตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือกะลานะคะ งานประดิษฐ์ที่ครูอยากจะยกตัวอย่างให้กับนักเรียนดูนะคะก็คือเป็น4อย่างเนี่ยแหละ นะคะแต่ว่าจะยกรูปมาให้ดูเนาะผลงานต่างๆที่แบบน่าสนใจนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ กระถางแขวนนะคะนี่เลยนักเรียนเขาใช้ส่วนก้นของขวดพลาสติกนะคะมาตัดเนาะแล้วก็เอาต้นไม้ใส่นะคะแล้วก็ตกแต่งให้แบบน่ารักสวยงามให้น่าสนใจนะคะ สิ่งนี้เนี่ยกระถางแขวนเนี่ยก็คือสามารถนำไปจำหน่ายได้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนละ นักเรียนคิดว่ากระถางแขวนเนี่ยอยู่ในงานประดิษฐ์ประเภทไหน จำได้ไหมในเรื่องของประเภทของงานประดิษฐ์มี ประเภทของใช้ ของเล่น ของตกแต่งนักเรียนคิดว่าอยู่ในประเภทไหน สามอย่างนี้ อยู่ในประเภทของใช้นะคะจริงๆมันก้ำกึ่งนะคือเขาสามารถเป็นได้ทั้งของใช้แล้วก็ของตกแต่งเพราะว่า เอามาใช้เนี่ยก็คือใช้ใส่ต้นไม้นะคะบรรจุต้นไม้อยู่ในกระถางเนาะแล้วก็ส่วนที่ตกแต่งเนี่ยก็คือเขามีความสวยงามสามารถนำไปแขวนโชว์นะคะได้เลยอันนี้ก็คือเอามาตกแต่งเพื่อความสวยงามได้เหมือนกันนะคะ ต่อมา กระปุกหมูกระปุกออมสินหมูนะคะนักเรียนคิดว่าอันนี้เนี่ยอยู่ในประเภทไหนเอ่ยเอามาใส่เหรียญออมเงินเงี้ย อยู่ในประเภทของอะไร ประเภท ของใช้นะคะ ต่อมา โคมไฟนะคะนี่คือสวยมากเลยใช้ตอนกลางคืนนี่สวยมากนะคะ ก็อันนี้เนี่ยอยู่ในประเภทไหนเอ่ย ประเภทของตกแต่งนะคะ อันนี้ก็ก้ำกึ่งเหมือนกัน สามารถใช้ เพื่อให้แสงสว่างได้ แล้วก็สามารถนำมาตกแต่งได้ด้วยเพื่อความสวยงามนะคะ สามารถ นำมาใช้ได้เหมือนกัน ต่อมานะคะ ไผ่นะคะ รูปแรกเลย อันนี้เนี่ยน่าจะคุ้นๆกันจากการ์ตูนเรื่องอะไรเอ่ย ตัวสีฟ้าๆโดราเอมอนใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเรียกว่า คอปเตอร์ไม้ไผ่ใช่ไหม แต่จริงๆเนี่ยคอปเตอร์ไม้ไผ่เขาก็มีอีกชื่อหนึ่งนะ บางคนอาจจะไม่คุ้นหู เขาชื่อว่าจานบินค่ะนักเรียน อันนี้เนี่ยก็คือ สามารถแบบหมุนหมุนปุ๊บ เขาก็จะแบบลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ อาจจะไม่ได้สูงถึงแบบท้องฟ้าขนาดนั้น แต่สูงจากตัวเราแน่นอน แล้วก็จะหมุนตกลงมานะคะ อันเนี้ย นักเรียนคิดว่าอยู่ในประเภทอะไร อยู่ในงานประดิษฐ์ประเภทไหน ของใช้ ของเล่น ของตกแต่ง ของเล่นนะคะ ต่อมานี่ แก้วจากไม้ไผ่นะคะ อันนี้เนี่ยในรูปเนี่ยเขาเอามาใส่ช้อนกับส้อมใช่ไหม หรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆ แต่ อันนี้ก็คือ เราสามารถเอามาใส่น้ำได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นแก้วเนาะ เนี่ยถนนคนเดินเนี่ยก็คือเขา เอามาใส่น้ำสมุนไพร ชาวต่างชาติเนี่ยคือนิยมมาก มา ซื้อกันนะคะ นักเรียน เป็นที่นิยมมากๆเลยของชาวต่างชาตินะคะ อันนี้เนี่ยนักเรียนคิดว่าอยู่ในประเภทอะไร ประเภทงานประดิษฐ์ไหนเอ่ย อยู่ในประเภทของใช้นะคะ ต่อมาอันนี้ก็คือกระถางใส่ต้นไม้เหมือนกัน แต่อันนี้ก็คือทำจากไผ่เนาะ เขาก็ใช้ส่วนลำต้นของไผ่เนี่ยแหละ แต่นักเรียนดูนะคะ รูปก่อนหน้านี้เนาะ แก้วจากไม้ไผ่กับกระถางจากไผ่เนี่ย ก็คือเขาเอามา กระถางเนี่ย คือเขาเอามาเคลือบแล้วให้มันเงา แต่แก้วจากไม้ไผ่เนี่ย คือเขาแค่เหลา เอาหน้าไม้ออกนะคะ แต่กระถางเนี่ยคือเขาเอามาเคลือบให้เงาแล้ว แล้วก็สามารถนำไปแบบสวยเลย เอาไปจำหน่ายได้เลย เห็นไหมคะ นักเรียนคิดว่าอันเนี้ยอยู่ในประเภทไหน ประเภทของตกแต่งนะคะ ก็คือเพื่อความสวยงาม เอาไปใช้ก็ได้เหมือนกัน เหมือนกระถางแขวนเลย ก็คือสามารถใส่ต้นไม้ได้นะคะ บรรจุต้นไม้ได้ ต่อมา กระดาษนะคะ รูปแรกเลยนี่ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์โบชัวต่างๆ หรือว่ากระดาษลวดลายอะไรที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ย เราสามารถเอามาทำได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกล่องใส่ของเนาะ ก็คือสามารถทำได้ตามขนาดที่เราต้องการเลย ใหญ่หน่อยก็สามารถใส่หนังสือใส่อะไรได้แบบของจุกจิกได้นะคะ หรือว่าทำขนาดเล็กๆ เอาไว้ใส่ดินสอ ใส่อุปกรณ์การเรียนได้นะคะ อันนี้อยู่ในประเภทของใช้นะคะ ต่อมา อันนี้ก็คือแก้วกระดาษแสนสนุก อันนี้นักเรียนคิดว่าเขาอยู่ในประเภทไหนเอ่ย ประเภทของเล่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสามารถเอาไปตกแต่งได้เหมือนกัน เอาไปตั้งโชว์ก็ได้เหมือนกัน สามารถอยู่ในประเภททั้งของเล่นและของตกแต่งได้นะคะ ต่อมา อันนี้ก็คือกรอบรูปนะคะ นักเรียนสามารถ create ได้มากกว่านี้เลยจริงๆ แต่ว่าในรูปนี้คือสวยมากนะคะ นักเรียน อันนี้นักเรียนคิดว่าเขาอยู่ในประเภทไหน งานประดิษฐ์ประเภทไหน ประเภทของตกแต่งนะคะ ก็คือใส่รูปเอาไว้ตั้งโชว์ ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ ต่อมา มะพร้าว วัสดุสุดท้ายละมะพร้าวนะคะ รูปนี้ก็คือโคมไฟนั่นเองนะคะ ดูจากรูปนะคะ นักเรียนคิดว่าเขาใช้ส่วนไหนของมะพร้าวเนี่ย กะลานั่นเองนะคะ เขาก็เอามาเจาะรูนะคะ แล้วก็ใส่ไฟ หรือว่าถ้าไม่ใช้ไฟเนี่ย ก็จะใช้ผางประทีปหรือว่าจุดเทียนใส่ในนั้นอย่างเงี้ย เพื่อให้แสงสว่างเล็ดลอดออกมาเนี่ย ก็คือสวยมากนะคะ นักเรียนคิดว่าอันเนี้ย ใช้ ในประเภทไหนเอ่ย ประเภทของตกแต่ง แต่อันนี้ก็คือสามารถเป็นประเภทของใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าใช้เพื่อให้แสงสว่างนะคะ ต่อไปอันนี้ก็คือแก้วและช้อน อันนี้เขาก็ทำจากกะลาเหมือนกันนะคะ ส่วนของกะลาเลยเนี่ย เขาก็เอามาเหลา เอามาทำให้มันเป็นรูปทรงของแก้วแล้วก็ช้อน นะคะ อันนี้นักเรียนคิดว่าเขาอยู่ในประเภทไหนเอ่ย ประเภทของใช้นะคะ ต่อมาอันนี้อาจจะแบบบางคนก็อาจจะคุ้น บางคนก็อาจจะไม่คุ้น เพราะว่าสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็คือสัตว์กะลานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าแบบตามงานต่างๆ งานวันเด็กหรืออะไรเงี้ย เขาจะเอาฟองน้ำมาทำมากกว่าเนาะ สมัยนี้ก็อาจจะใช้ฟองน้ำในการทำรูปสัตว์เนาะ แล้วก็ทำไม้ตก แล้วก็มีล้อข้างในนะคะ สัตว์พวกนี้เนี่ยก็คือจะสามารถดิ้นได้เดินได้นะคะ นักเรียนคิดว่าอันเนี้ยอยู่ในประเภทไหน สุดท้ายแหละ เดี๋ยวครูเฉลยให้เลย ประเภทของเล่นนั่นเองนะคะ พอจะเข้าใจกันละเนาะ แล้วก็อันเนี้ยเราทบทวนความรู้เนาะว่าสิ่งของแต่ละอย่างเนี่ยเขาอยู่ในประเภทไหนนะคะ ก็อาทิตย์ก่อนเนี่ยก็คือที่ครูสั่งงานไปเนี่ยก็คือมีบางคนเนี่ย ผิดกันหลายคนเลยนะ แยกประเภทไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยก็มีเนาะ วันนี้ก็ได้ทบทวนกันไป หัวข้อต่อมาประโยชน์ที่ได้รับจากการทำงานประดิษฐ์นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเกิดความคิดสร้างสรรค์เลยนักเรียนสามารถ create หรือว่าออกแบบงานประดิษฐ์ของนักเรียนได้เป็นในแบบที่นักเรียนต้องการ หรือว่าเป็นแบบเป็นตัวของนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนชอบเลยนะคะ ต่อไป นำไปประกอบอาชีพได้นะคะ งานประดิษฐ์บางชนิดเนี่ยก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเอง หรือว่าสร้างอาชีพให้กับเราได้เลยเนาะ ยิ่งเป็นงาน handmade เนี่ย ทำยากเนี่ยราคายิ่งสูงนะคะนักเรียน ต่อไป ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ อย่างต่อมา นำชิ้นงานมาใช้ประโยชน์ได้จริงเนาะ ก็ชิ้นงานของเราเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงเนี่ย เป็นประโยชน์กับเรามากเลย เราสามารถใช้งานมันได้จริงๆเนี่ย ต่อไปนะคะ ช่วยประหยัดทรัพยากรจากการนำวัสดุเหลือใช้มาดัดแปลงให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็คือสามารถใช้วัสดุจากทรัพยากรธรรมชาติ หรือว่า วัสดุเหลือใช้เนี่ยที่เรามีเนี่ยสามารถนำมาทำให้มันเกิดประโยชน์ได้อีกนะคะ ให้มันมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยที่ครูอยากจะฝาก ก็คือประโยชน์ที่ได้รับจากการทำงานประดิษฐ์นะคะ ก็ที่ไม่ได้อยู่ในสไลด์นี้เนาะ ก็คือ การทำงานประดิษฐ์เนี่ยเขาช่วยฝึกนิสัยในการทำงานให้กับเราไม่ว่าจะเป็นความอดทน แล้วก็ความละเอียดรอบคอบในการทำงานของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไร อาทิตย์ก่อนเราก็ได้เรียนในเรื่องของการวางแผนงานใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนหรือว่าการปฏิบัติงานหรือว่าการตรวจสอบผลงานและการแก้ไขผลงานของตัวเอง อันนี้ก็คือกระบวนการวางแผนการทำงานประดิษฐ์เนาะ นักเรียนได้รับความรู้กันไปพอสมควรแล้ว ก็จะมอบหมายงานให้แล้วนะคะ ก็ ให้นักเรียนประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุในท้องถิ่นมาคนละ 1 ชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทของเล่น ประเภทของใช้หรือว่าของตกแต่งนะคะ ก็คือเลือกมาอย่างละ 1 ชิ้น ไม่ได้ให้ทำแบบประเภททั้ง 3 ประเภทนะคะ ก็คือเลือกเลยนักเรียนอยากจะทำประเภทของเล่นทำของเล่นมา 1 ชิ้น อยากทำของใช้ ทำมา 1 ชิ้นนะคะอยากทำของตกแต่งมากกว่าทำมา 1 ชิ้นนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็ทำมาให้ครู 1 ชิ้นเนาะ ทำเสร็จแล้วประดิษฐ์เสร็จแล้วผลงานของตัวเอง ทำเสร็จปุ๊บถ่ายรูปส่งมาในกลุ่ม LINE การงานอาชีพของเราได้เลยเนาะ แล้วก็มีคำถามอะไร ถามในกลุ่มได้เลยนะคะ แล้วก็ บทเรียนก่อนหน้านี้นะคะ ใครยังไม่ได้เรียนยังไม่ได้ตามงานใบงานต่างๆเนี่ยสามารถเรียนย้อนหลังตามงานได้เลยนะคะ งานก็สามารถตามได้ตามลิงก์ที่ครูส่งไปให้เลยนะคะ ดูชื่อเลยว่างานของเราค้างช่องไหนอะไรยังไงเนาะ ก็สามารถ ตามงานได้เลยเนาะ ส่งมาในกลุ่มไลน์ครูตามเช็คให้ตลอดนะคะ พอจะเข้าใจกันเนาะ ถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ยสามารถ ทักมาถามได้เลยนะคะ นักเรียน ก็หวังว่างานประดิษฐ์อันนี้เนาะก็ นักเรียนจะตั้งใจทำกัน แล้วก็ ผลงานออกมาเนี่ยก็ อยากให้ สวยงามนะคะ นักเรียนแล้วก็ ตั้งใจทำกันด้วยเนาะแล้วก็ ทำเสร็จแล้วถ้ามีโอกาสเปิดเรียนนะคะ เราได้เจอกันเนี่ยก็ครูก็จะเอา ให้นักเรียนเนี่ยเอาผลงานมาส่งให้กับครูด้วยตัวเองนะคะ ก็ตั้งใจทำกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีแค่นี้นะคะ ก็ หวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ